สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์วันจันทร์ <laughs> อะไรวันเนี้ย
<laughs> เอาไว้
โอ้ยสภาพ โอเค สวัสดีเช้าวันจันทร์กับคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็FRI-MON READ ของเราค่ะ วันนี้ก็คือเป็นหนังสือเล่มที่ 49 แล้วนะคะ ก็คือวันนี้ยินดีต้อนรับจุ๊บแจงค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ เสียงปรบมือเข้าไหมไม่รู้เดี๋ยวใส่ซาว
มันยังไม่ตื่นอีกรอบก็คืออยู่
ตื่นค่ะจริงๆคุณผู้ฟังก็คือไม่ได้ฟังตอนเช้าพิงก็คือมากดฟังตอนเย็นเนี่ยแหละ สวัสดีพิงค์สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์เนาะสำหรับปล่อยคลิปตอนแรกอ่ะวันนี้ก็จะมีหนังสือที่คือบังเอิญไปเจอแบบเหมือนกำลังแบบอยากอ่านอะไรเกี่ยวกับการขายของอีกแล้วนั่นแหละแล้วก็แบบเดินผ่านแล้วหน้าปกมันเขียนว่าวิธีขายของราคา40ล้านเยนด้วยแก้วกาแฟราคา400เยน
ค่ะ
ก็เลยแบบหยิบมาอ่านข้างในนิดนึงแล้วเขาอะเล่าเรื่องเนี้ยอารมณ์ว่าการสร้างโมเดลธุรกิจอะแบบเป็นแบบ fiction อะแบบเป็นอารมณ์แบบเหมือนเป็นเนื้อเรื่องเรื่องนึงอะพิงแล้วมันอ่านเพลินมากเลยเพราะว่าซื้อมาปุ๊บอ่านวันเดียวแล้วก็แบบเฮ้ยมันสามารถอ่านจบได้ในทีเดียวแบบเพลินๆเลยมันเหมือนมันผูกเป็นเนื้อเรื่องอะพิงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก็เดี๋ยวขอเกริ่นเบื้องต้นก่อนนะเล่มนี้เขียนโดยคุณทาคาอิโยโกะก็เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละแล้วก็แปลโดยคุณภัทรวรรณสอนประพันธ์นะสำนักพิมพ์วีเลิร์นสำนักพิมพ์ที่คุ้นเคยนะคะก็คือจริงๆเรามีวีเลิร์นไม่รู้กี่เล่มแล้วสามารถเป็นสปอนเซอร์ได้ล้อเล่นค่ะ
อืม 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 <laughs> มีเลินอยู่ในอะไรนะนายอิน
โอเคนั่นแหละอันนี้นะมีทั้งหมด203หน้าก็คือไม่เยอะสามารถแบบอ่านจบได้ภายในวันเดียวแล้วก็ ขนาดไซส์มันอารมณ์แบบ A5 พิงแบบมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เยอะอ่ะ อ่านแล้วมีกำลังใจ <laughs> แล้วก็ราคา185บาทเล่มนี้ไปสอยมาจาก C1 Book ก็ได้ราคาเต็มนั่นแหละพิงเอ้ยลดนิดนึงมั้งเพราะว่าเป็นสมาชิก C1 Book เหมือนมันจะลด 5% ป่ะใช่ไหม จำไม่ได้ นิดนึง
อืม
อ่ะในเล่ม
อืมประมาณห้า
ประมาณนั้นในเล่มนี้นะขยายความนิดนึงผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นผู้บริหารเคยเป็นผู้บริหารบริษัทเฟอร์นิเจอร์มาก่อนแล้วเขาแบบสามารถขยายกิจการได้สำเร็จแบบขยายกิจการได้ใหญ่โตอารมณ์แบบตอนแรกอาจจะทำกำไรได้100ล้านบาทแล้วเขาขยายกิจการแบบทำกำไรได้แบบพันล้านบาทอารมณ์แบบ 10x เลยอ่ะเก่งมากแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาผันตัวมาเป็นที่ปรึกษาการบริหาร แล้วเขาก็แบบมีคอร์สอบรมโมเดลธุรกิจต่างๆนานาโดยมีกลุ่มเป้าหมายสำหรับผู้บริหารกิจการขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยแหละแล้วเขาก็เหมือนอยากจะแบบแนะนำแนะแนววิธีโดยการเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแต่เขารู้สึกว่าเขาฉลาดนะเขาใช้ศาสตร์และศิลป์ได้เก่งคือเขาก็จะไม่ได้เหมือนหนังสือเล่มอื่นที่มาเป็นหลักการหลักเกณฑ์ใช่ป่ะเขาก็จะมาผูกเป็นเนื้อเรื่องเลยเว้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เล่มนี้นะมันจะมีตัวละครอยู่หลักๆ2ตัวตัวแรกคือเหมือนเป็นเจ้าของร้านกาแฟร้านหนึ่งอ่ะชื่อคุณเอชิบะโยสุเกะเอาไปว่าชื่อคุณโยสุเกะละกันเขาเหมือนเป็นคนจากฮอกไกโดมาจากบ้านนอกแล้วก็มาเปิดร้านกาแฟในโตเกียวเมืองหลวงอะอารมณ์แบบเรามาจากบ้านนอกมาเปิดร้านกาแฟในกรุงเทพอะแล้วเขาไปตั้งร้านที่ไหนรู้ป่ะไปตั้งแถวที่มันเห็นโตเกียวทาวเวอร์ก็แบบโอ๊ยแถวในเมืองเลยค่าเช่าที่แม่งโคตรแพงแต่สู้ไหมสู้เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นโตเกียวทาวเวอร์มันรู้สึกถึงความสำเร็จอะพิงแบบเฮ้ยฉันเป็นคนบ้านนอกฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วมองเห็นฉันรู้สึกว่าแบบฉันมาปักหลักที่นี่แล้วฉันแบบ
อืม อืม
อารมณ์นั้นนะพี่แต่ค่าเช่าที่แพงหูฉี่ไหมสุดๆแต่ก็แบบอ่ะก็มาเปิดแล้วเขาก็มีครอบครัวนะมีแบบ มีภรรยาแล้วก็มีลูกเว้ยแต่เหมือนว่าเหมือนเปิดร้านนี้ได้สักพักแล้วมันทำได้ไม่ดีสุดท้ายก็แยกทางกันไปอ่ะเพราะเหมือนแบบอารมณ์ว่าภรรยารู้สึกว่าไอ้นี่แม่งไม่น่ารอดว่ะแยกออกมาดีกว่าอะไรอย่างงี้ แต่เขาก็ยังคงอยู่ที่ร้านกาแฟร้านนั้นดูเหมือนจะเศร้าเฮ้ยแต่มันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นเรื่องนี้ดี
อืม
happy ending แต่แล้วทีเนี้ยคือเขาเปิดร้านกาแฟชื่อคาเฟ่คาเอาใหม่นะชื่อคาเฟ่บอททอมแต่เขาว่ามีงานอดิเรกในการทำแบบข้าวแกงกะหรี่ได้ดีอ่ะเหมือนเป็นคนมีพรสวรรค์หรือทำข้าวหน้าแกงกะหรี่ซุปแกงกะหรี่ได้ดีมากแต่เขาก็เปิดร้านคาเฟ่นะแล้วก็แบบอารมณ์คาเฟ่ที่มีเมนูอาหารหลายๆอย่างอ่ะซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีไอ้ข้าวเมนูข้าวแกงกะหรี่เนี่ยแหละทีนี้มันจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือมาเป็นเหมือนเป็นตัวแทนของนักเขียนคุณโยโกะหรือเปล่าอันในนี้เขาเป็นตัวละครที่ชื่อว่าคุณซากุระโกะเว้ยอารมณ์ว่าเป็นผู้หญิงอายุ40ปลายๆที่แบบทำงานเป็นที่ปรึกษา
เป็นแบบท
พวกเกี่ยวกับธุรกิจอะแบบให้สามารถขยายกิจการได้อารมณ์เป็นตัวแทนของคุณนักเขียนว่างั้น ทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่ว่าแบบคุณซากุระโกะเนี่ยเขามาทำงานที่โตเกียวแล้วก็แบบมีวันหนึ่งที่เขาแบบกว่างานจะเสร็จแล้วก็แบบดึกแล้วก็แบบหาของกินไม่ได้ปรากฏว่ามีอีร้านเนี้ยเปิดอยู่หน้าร้านมันเหมือนร้านคาเฟ่ร้านกาแฟเลยแต่เข้าไปก็แบบก็ไปเจอคุณเจ้าของร้านโยสุเกะแหละแต่แบบคุณซากุระโกะในเรื่องอ่ะเขาจะดูเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการจุนจ้านแล้วก็แบบแค่เข้าไปวันแรกเขาอ่านขาดหมดเลยว่าร้านนี้แบบมันน่าจะแบบขาดทุนอยู่
อืม
เขาก็แบบสนทนากันกับคุณโยสุเกะว่าแบบ เนี่ยแบบเป็นใครมาจากไหนก็เลยรู้ว่าอ๋อมาจากฮอกไกโดมาเปิดที่โตเกียวเพราะเห็นโตเกียวทาวเวอร์อะไรแบบนี้แล้วก็ถามว่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงแบบซักไซใหญ่เลยมากินข้าวปะเนี่ย ก็แบบเขาบอกว่าเปิด8 โมงปิดกี่โมงทิ้งให้ทายปิดตี 2ในใจแบบมึงจะไม่นอนเลยใช่ไหมคะคุณ
ฮะ เออเอาเวลาไหนไปนอนวะ
เออใช่ซากุระโกะก็ถามว่าแบบเออไม่ <laughs> ไม่นอนไม่มีเวลานอนเลยหรือเปล่าแล้วก็แบบดูเมนูอาหารเว้ยเมนูอาหารนี่ก็คือมีตั้งแต่คาโบนาร่าพิซซ่าไปยันข้าวหน้าแกงกะหรี่ข้าวหน้าไก่ไข่ราดหน้านึกออกไหมว่าแบบครอบจักรวาลแค่นี้คุณซากุระโกะก็แทบจะแบบ สามารถจะบอกได้แล้วว่าร้านนี้ประสบปัญหาอยู่ว่าขาดทุนว่าแบบมันประสบความทุกข์ทรมานอยู่3อย่างเขาก็เปิดมาเลยหนึ่งค่าเช่าที่แพงสองต้นทุนสูงเพราะว่าแบบโอ้โหทำอาหารแบบวาไรตี้มากคิดดูว่าซื้อแบบวัตถุดิบมาเท่าไหร่ไม่หมดก็ต้องทิ้งว่ะ แล้วก็แบบเออจะรอดไหมเนี่ยสามอัตราหมุนเวียนลูกค้าต่ำด้วยไม่อย่างนั้นจะเปิด8 โมงถึงตี 2หรอ <laughs> ก็คือรอลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่เป็นไงมาซื้อกาแฟแก้วเดียวแล้วก็นั่งไป 5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my god
<laughs> ก็แบบคุณโยสุเกะน่าสงสารมากแต่นั่นแหละไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลในละครเรื่องนี้เรามีคุณซากุระโกะที่คอยให้คำแนะนำนะคะในการปรับปรุงร้านอันนี้ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งพิงเหมือนพอเราอ่านแล้วใช่ป่ะ
เออ เอาอะไรมากำไรวะเนี่ย
เออเออเหมือนพอเราอ่านเราก็จะรู้สึกว่าเออแล้วไอโยสุเกะมันจะรอดไหมวะแล้วคุณซากุระโกะเขาจะแนะนำอะไรวะแล้วก็จะแบบมี
เออ
case study แต่ละธุรกิจมาเล่าให้ฟังหมดเลยอีตอนแรกคุณโยสุเกะแม่งก็จะเลียนแบบเดะเดะเดะหมดเลยมันก็ไม่ได้ปะธุรกิจมันคนละแบบ <laughs> แต่ว่าแบบเดี๋ยวเล่าต่อไปเรื่อยๆตอนสุดท้ายเขาว่ามันก็จบ happy ending อยู่นะทีนี้มาเล่า case study นิดนึง
อืม
คือเขาก็พยายามเล่าให้ฟังตอนแรกก่อนถึงเรื่องอัตราหมุนเวียนลูกค้าต่ำก็คืออย่างอันนี้มันเปิดร้านอารมณ์ร้านอาหารร้านอาหารจะทำกำไรได้ดีนอกจากอ่ะเราควรลดต้นทุนแต่ถ้าแบบมันทำได้หรือทำได้ไม่เยอะอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้มีกำไรได้ก็คือมีอัตราหมุนเวียนลูกค้าเยอะๆก็คือเหมือนมีลูกค้ามานั่งกินแป๊บเดียวแล้วก็ออกให้ได้หลายๆรอบอ่ะมันก็จะได้แบบทำเงินได้เยอะๆอารมณ์เหมือนแบบบุฟเฟ่ต์จำกัดให้กิน1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะถ้าเปิด10 โมง2 ทุ่มอ่ะมันก็จะได้ชั่วโมงครึ่งกี่รอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งถ้ายิ่งมีหลายรอบมันก็จะยิ่งกำไรเยอะซึ่งร้านเนี้ยมันขาดตรงเนี้ยมันไม่มีเพราะว่าไม่มีมันไม่ได้คือมันแบบ
อืม อืม อืม
มันมากินแล้วนั่งแช่ได้แล้วเขาก็ไม่ได้สั่งอะไรเพิ่มอ่ะเนาะอัตราหมุนเวียนมันก็ต่ำคุณซากุระโกะก็เลยยกตัวอย่าง case study ร้านเบอร์เกอร์อะไรสักอย่างอันไม่ใช่ร้านเบอร์เกอร์ขอโทษเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสอันนึงอ่ะประมาณว่าปกติร้านอาหารฝรั่งเศสถ้าอาหารมันต้องแพงมากใช่ไหมพิงค์แล้วเราก็ต้องไปนั่งกินอย่างหรูหราสบายแต่มันจะมีร้านหนึ่งที่คุณซากุระโกะยกตัวอย่างให้ฟังก็คือมันเป็นร้านที่ไม่มีที่นั่งเว้ยแต่ว่าค่าอาหารฝรั่งเศสเนี่ยถูกกว่า
อืม
10x เลยมันทำให้แบบอัตราการหมุนเวียนลูกค้าเยอะเหมือนใครๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันได้กินอาหารหรูว่าราคาถูกจับต้องได้ใครๆก็อยากไปกินอยากไปต่อแถวกินแต่มันก็ต้องแบบกินแล้วก็แบบรีบออกเพราะมันก็ยืนนานมันก็เมื่อยใช่ไหม
อืม
<laughs> เหมือนเป็นการไล่ลูกค้าภายในตัว <laughs> แต่มันก็เลยทำให้อัตราหมุนเวียนลูกค้ามันสูงขึ้นมันจะสามารถทำกำไรได้อันนี้ก็เหมือนแนะแนวคุณโยสุเกะเอาไว้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเอามาใช้ แต่มันก็มีอีกหลายอันเลยที่แบบเขายกตัวอย่างให้ฟัง การที่จะทำได้เนี่ยมันมีหลายอย่าง เช่น เทคนิค การขายสินค้าแบบฮัมบุไค <laughs> งงไหมคำเขาไม่รู้จักมาก่อนเหมือนกัน
อืม
ฮัมบุไคก็คือเหมือนให้ลูกค้าอยู่ดีๆก็เสียเงินจ่ายไม่รู้ตัว เขายกตัวอย่างร้านอาหารร้านหนึ่งให้คุณโยสุเกะฟัง คือต้องบอกว่าแต่ละเคสอ่ะมันไม่ได้เล่ารวดเดียวเนาะ มันก็จะเป็นแบบพอเล่าเสร็จปุ๊บกินเสร็จปุ๊บเฮ้ยรู้สึกอร่อยว่ะ แล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาอีกรอบนึง แล้วก็ทิ้งปริศนาคำแนะนำเอาไว้ ไอ้คุณโยสุเกะก็คุ้นคิดคุ้นคิด แล้วก็มาสนทนากันต่อกับคุณซากุระโกะแล้วก็เล่าหลายๆเคส จนแบบหมัดฮุงนิดนึงตรงที่คุณซากุระโกะไปแบบไปเจอภรรยาแล้วก็ลูกของคุณโยสุเกะ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยทั้งสองคนมันยังรักกันดีนี่ไอ้คุณโยสุเกะมันต้องสู้หน่อยสิเขาเลิกกันอะเพราะไอ้เนี่ยมันแบบ <laughs> มันทำดูทำกำไรไม่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ได้อะก็เลยแบบเดี๋ยวต้องแบบไปเคี่ยวเข็ญให้แบบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปพยายามเล่า
อืม
case study จนสุดท้ายเขาสามารถทำได้แบบเนี้ยพิง เรื่องแต่ประมาณนี้มันก็เลยจบ happy ending อ่ะทีนี้มาเล่าให้ฟังฮัมปูไคก่อนเพราะไอเนี่ยมันเอาเทคนิคเนี้ยไปใช้ฮัมปูไคคือระบบที่ลูกค้าจ่ายเงินไม่รู้ตัวเขาก็ยกตัวอย่างร้านขายพุดดิ้งเว้ยที่แบบหลักๆเขาขายพุดดิ้งก็คือไอคนเจ้าของร้านเนี่ย
<laughs>
มันขายพุดดิ้งในสถานที่ที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วทีเนี้ย ถ้าแบบไอ้นักท่องเที่ยวมันกลับไปแล้วอ่ะมันก็คงไม่ได้ซื้อของจากร้านนี้อีกใช่ไหมมันก็มีความแบบ
อืม อืม
เนี่ยทำร้านให้มันดูแบบ ดูทันสมัยไฮเทคสามารถสั่งของใดๆอะไรเงี้ยใน คอมพิวเตอร์เรียกว่า MacBook ใช่ป่ะได้แล้วก็มีระบบให้สมัครสมาชิกซึ่งเวลาสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บไอ้ร้านเนี้ยจะชอบส่งอีเมลไปหาลูกค้านึกถึงอะไรอีที่เคยอ่านมาแล้ว
อืม
<laughs> อีแบบส่งอีเมล แบบไปชวนเหมือนเราได้รายชื่อแล้วอะ
เออ อะไรนะ zero to one ไม่ใช่อะไรวะ
ร้อนร้อน
การตลาดอะไรสักอย่างของเออร้อนร้อน
เนี่ยมันจะให้ลูกค้าสมัครสมาชิกไว้แล้วพยายามอีเมลกลับไปคืออันเนี้ยจินตนาการว่ามันคือแหล่งท่องเที่ยวแล้วลูกค้าไปเที่ยวแล้วดันแบบสมัครเอาไว้เอาอีเมลทิ้งไว้ว่าแบบว่าร้านมาดูอร่อยนะอร่อยสมัครสมาชิกไว้อย่างนั้นอ่ะแล้วมันก็ส่งอีเมลมาหาเว้ยมันจะเป็นอารมณ์ว่าสวัสดีครับทริปท่องเที่ยวที่ฮอกไกโดที่คุณมาเนี่ยที่มาซื้อไอ้ของกินที่เนี่ยที่แบบเป็นยังไงบ้างนะทางร้านเนี่ยได้จัดส่งเค้กไปให้ไม่ทราบว่าได้หรือยังถ้าสนใจสามารถสมัครสมาชิกแล้วมันจะส่งของไปให้ทุกเดือนและมันฉลาดตรงที่มันไม่ได้ส่งเมนูเดิมมันจะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะพิงก็จะแบบเป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าว่าแบบ
เนี่ย เออ อืม อืม น่ารัก
เฮ้ยจะได้อะไรเนาะเดือนนี้ฉันจะได้อะไรนะนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ใช้เทคนิคอารมณ์แบบไม่คิดค่าจัดส่งก็แบบ น่าสนใจมันก็เลยทำให้แบบอาจจะเผลอสมัครไปโดยไม่รู้ตัวแล้วมันก็แบบเพลินๆอ่ะเฮ้ยวันนี้ได้พุดดิ้งอีกเดือนได้เค้ก
อืม คือเอาจริงๆเอาด้วยความที่เขาเป็นลูกค้านะเขาชอบนะเว้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แจ้งเตือนอีเมลตลอดแล้วเขาก็จะชอบแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะได้อ่านจั่วหัว
เออ เออ
เออแล้วเขาจะชอบ
เออ
detail น่ารักน่ารักเนี้ยเขาก็จะเข้าไปอ่านนะ
ก็คือโดนตกแล้วพิงโดนตก ประมาณนี้เว้ยซึ่งเขาบอกว่าการส่งจดหมายอย่างเงี้ยเขาจะส่งไป7ครั้งประมาณว่าถ้าเลยจากเนี้ยไม่เป็นไรยอมแพ้แต่ว่า7ครั้งก็จะส่งไปพยายามตื้อนิดนึงถ้าลูกค้าเผลอตัวหลวมลงไปสมัครแล้วเนี่ยก็จะมีการส่งสินค้าให้ทุกเดือนโดยเมนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งเวลาทุกครั้งลูกค้าได้อันเนี้ยมันก็จะมี feeling แบบกินอันนี้แล้ว feeling เหมือนตอนที่ไปเที่ยวที่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เลยทำให้สามารถตกลูกค้าได้อะประมาณนี้นะอันนี้คือเรียกว่าเทคนิคฮัมบุไคไม่รู้อ่านสะกดถูกไหมนะคะคุณผู้ฟังและเพื่อนๆทุกคน
ฮามุไค
อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่คุณซากุระโกะเล่าให้กับอีเจ้าของร้านกาแฟที่ทำข้าวแกงกะหรี่อร่อยแต่ก็เสือกเปิดร้านกาแฟและมีเมนูวาไรตี้มาก <laughs> แล้วก็มีอีกอันนึงไม่เล่าไม่ได้เพราะมันตรงกับชื่อหน้าปกเรื่องอ่ะพิงว่าวิธีขายของราคา40ล้านเยนด้วยกาแฟ400เยนมันมายังไงใช่ป่ะ40ล้านเยนนี่ตีเป็นเงินไทยก็แบบ9
อืม
ถึง 10 ล้านอารมณ์ขายบ้านอ่ะพิงด้วยกาแฟ400เยนก็คือประมาณ100บาทมันทำยังไงใช่ไหมเขาก็จะแบบ
อืม
เล่า story ของคนที่เขาทำอสังหาขายบ้านว่าเขามีเทคนิคยังไงแน่นอนว่าถ้าเขาไปจัดบูธขายบ้านเฉยๆเราก็คงรู้สึกว่าแบบ
อืม
ไม่อยากจะเดินผ่านเข้าไปรู้สึกไม่มีตังค์ซื้อใช่ป่ะเพราะว่าเข้าไปแล้วกลัวจะแบบโดนตื้อให้ซื้อแล้วก็แบบรู้สึกปฏิเสธไม่ได้เขาฉลาดกว่านั้นแทนที่เขาจะทำอย่างนั้นนะเขาก็จัดอีเวนต์ธรรมดาโชว์การ์ตูนโชว์ของจิปาถะแก้วมักแก้วกาแฟอารมณ์นึกถึงแก้วกาแฟสตาร์บัคมากเลย อะไรพวกเนี้ยแทนก่อนขายของน่ารักน่ารักให้ลูกค้าซื้อแล้วก็บังเอิญเนี่ยบริษัทเนี้ยมันดังในหมู่เด็กผู้หญิงด้วยซึ่งมันเป็นกลุ่ม target group ของเขาอยู่แล้วเขาต้องการขายอันเนี้ยให้กับผู้หญิงที่มีความฝันจะมีแบบแต่งงานแล้วมีบ้านเป็นของตัวเองอันนี้คือเป้าหมายที่แบบปักธงแล้วมันก็เป็นบริษัทที่เด็กเด็กผู้หญิงหลายคนสนใจอยากสมัครงานด้วยเป็นไงล่ะไอเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายเลยเขาก็จะมีการจัดงานแนะนำบริษัทใช่ไหมให้กับคนที่อยากจะมาสมัครงานซึ่งงานนี้แม่งเป็นการ
อืม
PR ขายบ้านไปในตัวได้ด้วยนะจ๊ะ คือในงานนี้เว้ยเขาจะมอบแก้วมาร์กราคา100บาท400เยนเนี่ยเป็นที่ระลึกและคูปองลด 50% ที่สามารถมาซื้อของชำ
โอ้
ของบูธของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรสมมติว่าเราเป็นเด็กน้อยคนนั้นที่โดนหลอกอยู่ <laughs> ไม่ใช่คือสมมติเราเป็นเด็กที่ไปฟังงานนะแล้วเราได้แก้วมาร์กอะผิงเราก็จะเอากลับบ้านแล้วก็ไปคุยให้บ้านที่บ้านฟังให้พ่อกับแม่ฟังเนี่ยวันนี้ไปฟังอันนี้มานะนู่นนี่นั่นมีคูปองเนี่ยได้แก้วมาด้วยมีส่วนลด 50% ไปซื้อกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะผิง แล้วเราก็จะแบบตกคนที่บ้านเราไปเดินช้อปปิ้งได้ทีนี้เวลาช้อปปิ้งซื้ออะในนั้นน่ะนอกจากจะมีขายของชำของจิปาถะแล้วมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ไว้ตกแต่งบ้านอยู่ในนั้นด้วย เวลาเราไปเดินเราก็จะเหมือนโดนหลอกนิดนึงว่าเฟอร์นิเจอร์มันก็ดูสวยดีนะนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเราอาจจะแบบเผลอไปถามว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยขายไหมก็น่าสนใจอยากซื้อไปเขาไม่ขายเฟอร์นิเจอร์
โอย อืม
คือเขาก็จะแบบแนะนำว่า เนี่ยเฟอร์นิเจอร์นะถ้าเป็นแบบ built-in แบบสร้างบ้านเรา built-in ไปเลยมันจะดีกว่าปลอดภัยกว่าหรือเพราะว่ามันจะรับมือแผ่นดินไหวได้ดีกว่าซื้อแล้วเอาไปตั้งเองนู่นนี่นั่นด้วยอะไรแบบเนี้ยพิงเพราะว่าแบบที่ญี่ปุ่นเขาจะมีปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวใช่ปะ <laughs> เป็นไงตกได้หลายรอบมากซึ่งจะเห็นว่าตั้งแต่แก้วมาร์กหรือว่าการกลับมาซื้อหรือใดๆอ่ะมันฉลาดอย่างหนึ่งเว้ยคือเราได้คุยกับพนักงานหลายครั้งมันจะเกิดความสนิทสนมมันเหมือนแบบถ้าเราจะซื้อบ้านมันเป็นของใหญ่อะพิงไปคุยกับคนแปลกหน้าครั้งเดียวมันอาจจะรู้สึกแบบไม่อยากซื้อป่ะวะเนาะแต่อันเนี้ยเรากลับไปประมาณรอบสองรอบแล้วคุยกับพนักงานหลายรอบมันจะรู้สึกแบบเอ้ยเหมือนไว้ใจเขามากขึ้นนิดนึงไหม
อืม
<laughs> ฉันคุยกับคนนี้อีกแล้วถ้าเขาแบบรู้สึกแบบแนะนำแบบจริงใจเปิด
อืม เป็นทริคเหรอวะ
แต่เขารู้สึกว่ามันฉลาดมากเลยนะแบบมันดึงให้เรากลับไปที่นั่นหลายครั้งแต่แล้วทีเนี้ยพอเริ่มคุยเรื่องบ้านใช่ไหมกลุ่มเป้าหมายก็จะรู้สึกว่าฉันไม่มีเงินใดๆเขามีสัมมนาเรื่องเงินด้วยเป็น step ถัดมาถัดจากแบบไม่ขายเฟอร์นิเจอร์นะคะกลับบ้านดีกว่า
แรงมาก ทุกอย่างแรงไปหมด
ซึ่ง เอ้ยแต่ทุกอย่างมันเป็นขั้นเป็นตอนนะเว้ย <laughs> ตั้งแต่แก้วมัก100 เยนที่แจกตอนแรกโดนตกมา <laughs> การสัมมนาเรื่องบ้านอ่ะเขาจะมีการเปรียบเทียบให้เลยนะว่าระหว่างเช่านะเงินค่าเช่าภาษีค่าส่วนกลางบ้าบอกอแตกต่างๆนานาเปรียบเทียบกับถ้าซื้อบ้านเลยนู่นนี่อะไรเงี้ยก็จะแบบพูดเปรียบเทียบให้ฟังซึ่งแบบดูแล้วโดยสรุปอ่ะซื้อบ้านมันดูแบบคุ้มค่ากว่าสิ้นเปลืองน้อยกว่าไปเช่าจ่ายส่วนกลางหรือใดๆพวกนั้นน่ะแล้วก็แบบนึกออกไหมเพราะว่าฟังอันเนี้ยเขาอาจจะแบบดึงคุณพ่อคุณแม่มาด้วยอ่ะแล้วแบบถ้าเด็กน้อยหรือถ้าสมมติแบบเด็กจบใหม่ที่กำลังแต่งงานแล้วพ่อกับแม่ไปฟังด้วยเขาอาจจะแบบ
คือ
เดี๋ยวพ่อกับแม่ช่วยคนครอบครัวบ้านนี้กับอีกบ้านนี้คนละ 50% ช่วยดาวบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยนึกออกไหม <laughs> มันก็ดูแบบเป็นไปได้เหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็แบบเอาเป็นว่ามันเป็นเทคนิคอย่างนึงละกันที่แบบตรงกับชื่อหนังสือว่าแบบเฮ้ยขายบ้านหนึ่งหลังด้วยกาแฟหนึ่งแก้วกาแฟหนึ่งแก้วได้ยังไงเขามี
เชื่อ
step ประมาณนี้เลยเว้ยก็แบบพอฟังแล้วแบบฉลาดมาก <laughs> แต่ก็คือแบบไม่ง่ายเลยเนาะเขาวางแผนมาเป็น step แบบดึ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 บหมดแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนึงในแบบโมเดลธุรกิจการสร้างกำไรที่คุณซากุระโกะเนี่ยเล่าให้กับอีเจ้าของร้านกาแฟอันนั้นฟังนอกจากนี้ยังมีอีกหลายอันจะขอเอามาแค่หัวข้อแล้วละกันพิงก็จะมีแบบเฮ้ยแฟรนไชส์นะไอเจ้าของร้านกาแฟมันไม่รู้จักแฟรนไชส์หรือว่าแบบเทคนิค
<laughs>
number one เว้ยเทคนิค number one คือเราต้องเป็นที่สุดในอะไรสักอย่างนึงเขายกตัวอย่างแบบ คนที่จะทำแบบบ้านพักคนชราที่เขาแบบต้องการเป็นที่หนึ่งในจังหวัดนี้เท่านั้นเขาแม่งกว้านซื้อที่พักคนชราในแถบจังหวัดนั้นเท่านั้นเลยแล้วก็จ้างพนักงานมาดูแลโดยให้เงินเดือนสูงที่สุดแบบพนักงานจะต้องแบบไม่หนีไปทำงานให้กับที่อื่นนะก็คือเป็นที่สุดในด้านนั้นเลยแต่เขาก็คำนวณมาแล้วแหละว่าทำอย่างเงี้ยคุ้มแล้วมันก็จะ return กำไรกลับมาแปลว่าก็ต้องลงทุนหนักในตอนแรกแหละอารมณ์เหมือนแบบคิดค้นยาทำ R&D จะขาดทุนก่อนนะเนาะแล้วพอมันขายได้แล้วค่อยได้กำไรกลับมาอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นเขาเรียกเขาว่าเทคนิค number one อันเนี้ยเหมือนฟักทองมากเลยอะ อีฟักทองอีเรื่องฟักทองอ่ะชื่อเรื่องอะไรนะ
อืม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 
เออมันเหมือนเทคนิค number one อ่ะจะต้องปลูก
กลยุทธ์ฟักทองยักษ์
เออใช่เทคนิคเดียวกันเลยซึ่งไอ้คุณเจ้าของร้านคุณโยสุเกะแม่งใช้เทคนิคนี้เว้ยพอมันฟังคุณซากุระโกะใดๆทั้งหมดแล้วแล้วซากุระโกะก็ทำให้ไอเนี่ยได้เจอกับภรรยาและลูกแล้วก็ปรับความเข้าใจกันเว้ยมันก็คิดว่ามันต้องสู้แล้วจะให้ลูกกับเมียมันกลับมาแล้วเราจะมาอยู่ด้วยกันจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้ได้เอาว่างั้นสุดท้ายมันไม่อยู่แล้วโตเกียวมันกลับไปฮอกไกโดบ้านมันเว้ย
อืม
แล้วมันก็เปิดร้านขายข้าวแกงกะหรี่
อืม
<laughs> คือแบบคือมันมีฝีมืออันนี้ที่สุดแล้วก็สงสัยตั้งแต่แรกว่าเปิดร้านคาเฟ่ทำไม <laughs> แล้วก็ขายข้าวเออ
อ้าว
คือมันมองว่ามันทำข้าวแกงกะหรี่เป็นงานอดิเรกอะแต่มันเก่งจริงๆนะเหมือนใครไปกินก็ติดใจว่ามันทำอร่อยดีอะโอ้นั่นแหละแต่แล้วทีเนี้ยมันกลับฮอกไกโดเว้ยแล้วมันพยายามใช้เทคนิค
เออเหมือนอยากขายอ่ะ
number one โดยมันจะต้องทำข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดแต่ว่ามันอะเลือกทำเลเลือกร้านที่เป็นแบบร้านที่เก่าที่สุดอะคือมันต้องการให้เกิดคำติดปากของลูกค้าว่าเฮ้ยบ้านแบบร้านแม่งโทรมสุดๆแต่ก็อร่อยสุดๆเหมือนกัน <laughs> คือมันมีความ contrast ด้วยคือคุณในเรื่องคุณซากุระโกะก็บรรยายว่าไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเกิดจากไม่มีเงินทุนก็เลย <laughs> เอาอันที่มันโทรมสุดๆหรือว่าคิดมาแล้วว่าจะให้เกิดสิ่งนี้ <laughs> เทคนิค number one เว้ย
สภาพ
โคตรฮาเลย เออแต่ก็แบบเออเป็นการประยุกต์สิ่งที่สอนในแต่ละ case study ไปใช้อะตลกตอนปิดท้ายอะพี่ แล้วก็แบบมีการใช้เทคนิคฮัมปุไข่ว่าพูดว่ายังไงนะ ฮัมปุไข่ไปใช้ด้วย
<laughs>
ก็คือว่า เหมือนพอมันเริ่มดังแล้วว่าแบบอร่อยสุดๆแบบบ้านโทรมสุดแต่แม่งอร่อยสุดๆเลยลูกค้าก็เริ่มไหลมาเทมาแล้วพอมีคนเอาไปรีวิวอ่ะมันเป็นความที่สุดบางอย่างเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
พอรีวิวปุ๊บคนก็มาต่อแถวกิน
เป็นแบบไวรัล
<laughs> อย่างงงๆแต่โอเคอ่ะมันทำซุปแกงกะหรี่อร่อยจริงๆก็แบบเป็นแบบอันนี้คือจุดแข็งมากๆเลยเสร็จแล้วมันก็เริ่มมีการแบบพยายามใช้เทคนิคทำปูไข่ไงว่าแบบมีการส่งมันเขาบอกว่าเขาอยากให้รสชาติฮอกไกโดมันไปถึงทุกที่ทั่วประเทศญี่ปุ่นน่ะก็จะมีการแบบเอาไอ อะไรอ่ะเนื้อมันไอแกงกะหรี่เนี่ยเป็นแกงกะหรี่กุ้งก็จะมีกุ้งมีเนื้อชิ้นโตมีอะไรเงี้ย
อืม
ส่งไปให้แบบลูกค้าที่ subscribe เป็นสมาชิกเผื่อให้เขาแบบไปทำแกงกะหรี่ได้ที่บ้านอ่ะคือเหมือนมันจะมีคำปิดท้ายแบบมันบอกว่ามันได้มีการลงข่าวเลยนะเขาบอกว่าเขาจบในหนังสือพิมพ์อ่ะของการโฆษณาร้านเนี้ยว่าผมอยากจะถ่ายทอดรสชาติฮอกไกโดให้คนทั้งประเทศได้รับรู้
โอ้ เกินเบอร์ไปมากนะ
<laughs> ว่าวังอลังการ <laughs> ก็จะมีแบบไอ้อย่างนี้ด้วยแล้วก็แบบมีการเปิดแฟรนไชส์ด้วยแต่แฟรนไชส์เนี้ยจะเป็นการนำบ้านเก่ามาปรับปรุงใหม่หรือตกแต่งให้ดูโทรม
โอ้
<laughs> ตามคอนเซปต์ โคตรตลกเลยแต่แบบเออเก๋
โอ้
ก็คืออ่านแล้วอะทุกๆอันมันดูเอามาประยุกต์ได้จริงเนาะแบบไม่ว่าจะเป็นเทคนิค number one ทำปลูกใครหรือว่าแบบแฟรนไชส์หรือว่าไอ้นี่ด้วยอะเหมือนเขาพยายามผูกสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่ขายวัตถุดิบด้วยอะก็เลยทำให้ไอ้เจ้าของร้านคาเฟ่ตอนแรกเนี่ยสามารถเป็นผู้กำหนดราคาการขายข้าวหน้าแกงกะหรี่ที่ฮอกไกโดได้ด้วย สุดท้ายแล้วแบบเรื่องตอนจบก็แบบคุณซากุระโกะก็แบบนึกว่าจะแบบแอบยิ้มดีใจก็มีความเก๊กๆตอนจบแล้วก็ปิดไปแล้วก็แบบขับรถไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยตลกดี
อืม
แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเขาก็พูดประมาณว่าเนี่ยมีลูกค้าคนใหม่เนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายขนมหวานญี่ปุ่นเก่าแก่ที่มียอดขาย1,000
<laughs>
ล้านเยนต่อปีแล้วเขาก็มีการพูดว่าคุณซากุระโกะนะน่าจะเพิ่มยอดขายสัก10 เท่าให้กลายเป็นหมื่นล้านเยนได้นะตื่นเต้นจังแล้วก็ลุกขึ้นไปเออ <laughs> เก็บกระเป๋าไปออฟฟิศอะไรเงี้ยก็จะปิดเรื่องก็อ่านเพลินอ่านเพลินพิงก็คือแบบใครสนใจเรื่องนี้แล้วอยากอ่านง่ายๆอ่ะโคตรเล่มนี้แนะนำมากๆเลยคือหน้าปกมัน เขาไม่รู้มันดึงดูดไหมอ่ะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นทำไมถึงหยิบมาดู <laughs> มันมีอีกหลายเทคนิคที่ไม่ได้เล่าให้ฟังนะต้องมาอ่าน
จำได้ว่าตอนเล่มเนี้ยมันเคยออกใหม่ๆปะวะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เขาเคยคุยกับจุ๊บหรือคุยกับทัดหรือใครสักคนนี่แหละเคยคุยแต่ว่า เหมือนเขาน่าจะเป็นทัดแบบทัดซื้อมาแล้วก็ทัดก็เหมือนกับโปรยว่าแบบเนี่ยเล่มนี้แหละที่จะเป็นแบบหนังสือที่จะบอกเราว่าเนี่ยเออสี่ทำไงให้แบบเออขายกาแฟให้ราคา400เยนให้ได้40 ล้านเยนอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่ได้ไปซื้อมาอ่านต่อ <laughs> แต่เหมือนเป็นเล่มที่ขายดี
ก็คือเล่มเนี้ย เออ ออกแรกๆอ่ะไม่รู้จักเลยอันเนี้ยเห็นมันทิ้งร้างอยู่ในซอกอยู่เล่มหนึ่ง <laughs> แต่บังเอิญไปเห็น
<laughs>
เออแต่อ่านอ่านสนุก
เฮ้ยแต่น่ารัก
เออ
คือปกมันน่ารักนะ
ใช่ใช่แล้วก็เขียนดีมากเลยอ่านแล้วแบบมันจะมีความแบบเออมันจะทำยังไงมันจะรอดเหรอวะอะไรเงี้ยมันจะมีความลุ้นอีตัวละครเอกว่าแบบ
โอ
มันจะไหวเหรอ้วะ
เออแต่สังเกตดูว่าแบบธุรกิจที่แบบมันจะทำได้เยอะขนาดนี้คือมันจะต้องต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะแบบมีอะไรต่อต่อต่อไปมาต่อจากตรงเนี้ยให้ไปนึกออกปะที่เราอ่านมา
มันต้องมีกลยุทธ์
เออ
<laughs> มี
<laughs> ใช่
direction เออแต่จริงๆมันก็
ใช่เหมือนเล่มเล่มไหนที่ร้อนบ้านร้อนหรือฟักทอง
เออ ทั้งคู่อ่ะเอาจริงๆนะมันก็ค่อนข้างสอดคล้องหลายๆอันเพียงแต่เขาอาจจะมีวิธีเล่าเรื่องในแต่ละเล่มแตกต่างกันนะเนาะ
ใช่เหมือนมันสอนประมาณว่าแบบอย่าขายแค่อย่างเดียวแล้วจบอ่ะมันก็ต้องมีต่อเพื่อต่อยอดเงินต่อยอดการขายต่อไปข้างหน้าอีกอ่ะซึ่งก็แบบโอ้โหถ้าเป็นคนคิดก็คือเนี่ยต้องเหมือนกับเจ้าของร้านคนเนี้ยที่แบบ คิดต่อไปเรื่อยๆจะขายอะไรเพิ่ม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 
เขาเรียกว่า มีมีกุญซือที่ดี <laughs> คนให้คำแนะนำที่ดีในเรื่องคุณซากุระโกะ
เออ แต่ว่าไอ้ตรงที่มันบอกว่าขายถึงแก้วมักอะนึกถึงสตาร์บัคเลยว่าแบบ
อืม
<laughs> ขายกาแฟแล้วก็ขายแก้วน้ำแล้วก็ขายอะไรเงี้ยสะสมเป็นคอลเลกชัน
เออใช่พวกแก้วมักก็นึกถึงสตาร์บัคเป็นอย่างแรกเหมือนกันแก้วสตาร์บัค
เออ
เขา popular จริงๆนะคะ
เออ
ประมาณนี้เลย
เป็นเล่มที่ดีมากเลยค่ะ
อยากให้ไปตาม อ่านสนุกลุก
เป็นวันจันทร์ที่ยังไม่ตื่นนะคะ
อ่านสนุกลุกนั่งสบายค่ะเล่มนี้
โอเค ค่ะ ถ้าให้ เออของจุ๊บเดือนนี้ก็คืออ่านสนุกลุกนั่งสบายทุกเล่มเลย
เออใช
เป็นแบบแนวตรรกะนะแต่ว่าก็แบบอ่านง่ายเนาะโอเคถ้าให้พูดสั้นๆเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะแบบให้ดูน่าสนใจจะพูดอะไรบ้างคะ
่ ได้ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะวิธีขายของราคา 40 ล้านเยนหรือประมาณ 9-10 ล้านบาทอะทุกคนด้วยกาแฟราคา 400 เยนมาดูว่าเขาทำได้อย่างไรเราจะต้องมีกลยุทธ์แล้วก็โมเดลธุรกิจการสร้างกำไรอะมันจะเป็นในเล่มค่ะเขาจะมีหลากหลายเคสธุรกิจที่เล่ามาในรูปแบบเหมือนแบบเป็นนิยายเรื่องนึงอะมันอ่านสนุกอ่านเพลินแล้วก็มันเข้าใจง่ายอะค่ะรู้ว่าไอ้แก้วราคา 400 เยนที่เขาเกริ่นตอนแรกอ่ะมันคือเหยื่อล่อลูกค้านั่นเองเพื่อที่จะให้ซื้อของราคา 10 ล้านบาทลองต้องมาอ่านหรือมาฟังพวกเรานะคะว่าเขามีหลาย step มากเลยค่ะจากแก้วราคา100บาทมาหลอกให้เราซื้อบ้านราคา10 ล้านบาทเนี่ยยังไง
<laughs> เราต้องไหวตัวให้ทันเป็นพอ
เราต้องเรียนรู้เทคนิคเขาเอาไปใช้
ไม่เอาละค่ะไม่เอาละค่ะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้นี่ไงเหมือนคลินิกเสริมความงามขายหรือไอ้นี่อ่ะอุปกรณ์เป็นครีมต่อเนื่องอะไรเงี้ยเออก็ใช่ก็ได้เหมือนกันนะเป็นธุรกิจเป็นหลัก
ใช่ นี่ก็เป็นเทคนิคที่เล่าในนี้เหมือนกันแต่ไม่ได้หยิบมาเล่ามันจะเป็นพวกแบบมีเหยื่อล่อหรือมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ย
มันมีเยอะมากเลยในเล่มดังนั้นทุกคนต้องแบบหาตามเล่มนี้นะคะหาตามไปซื้อที่ C1 Book ก็ได้
<laughs>
สนุกค่ะ
ต้องแบบถ้าเป็นนายอินเขามีให้คลิกเช็คสาขาที่มีสินค้านะคะอาจจะไม่ได้มีทุกสาขา ในเว็บไซต์
เออก็ต้องหาก่อนเนาะแต่ก็วีเลิร์นแหละวีเลิร์นก็น่าจะแบบหาซื้อได้ไม่ยากอะเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะโอเคค่ะวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่จุ๊บแจงนำหนังสือน่าอ่านมาฝากรับตอนเช้ากันนะคะก็ <coughs> สนุกมากค่ะขอบคุณจุ๊บแจงที่ทำให้ตื่นในยามเช้าของวันจันทร์ขนาดนี้นะคะแต่ว่าก็ยังแอบง่วงนิดนึงอยู่
<laughs> ตื่นไหมนะ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้พิงกับจุ๊บแจงนะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะเจอกันอีกทีวันศุกร์นี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ